ซึ่งปีนี้รู้สึกว่าก็มีความสีสันแล้วก็ความสนุกสนานเพิ่มเติมมากขึ้นครับผมรู้สึกว่าปีนี้แบบเล่นน้ำของทางไอคอนสยามช่างแบบยิ่งใหญ่ตระการตาเมื่อกี้ผมเดินมาผมตกใจเลยเห็นแบบมีวงแบบพลุน้ำแบบฉ่ำมากผมก็เตรียมใจแล้วครับว่าวันนี้อาจจะต้องเปียกหรือเปล่าฮะ
แล้ววันนี้เตรียมโชว์อะไรกันมาบ้างเอ่ย
โอ้ย
เอ้ยครับผม
มองหน้าผมคืออะไรครับเนี่ย
ครับผมก็จริงๆเราก็แน่นอนครับผมพวกเราก็มีเพลงพวกเรา PROXIE สนุกสนุกแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญวันนี้พวกเรามีเพลงพิเศษพิเศษมากๆที่ไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อน
เอ้ย
เช่นกัน เอาพูดได้ก็ยังไม่เคยโชว์มาก่อนจริง
ปวดสิวันนี้โชกุนก็ไม่ได้สิว่าเราโซโล่เดี่ยวไปแล้ว
ๆใช่หรือเปล่าครับ
จริงๆคือแล้วแต่อารมณ์เลยเพราะพออยู่บนเวทีปุ๊บอยากเต้นปุ๊บมันเต้นเลย
ก็จะเต้นเลย
เพราะว่าจริงๆแล้วเราเตรียม Data โชกุนไปแล้วครับ
อ่า
ขอแค่โชกุนบอกว่าวันนี้คุณเต้นแล้วกันอะไรอย่างงี้
เอาเลย
แล้ววันนี้เป็นโชว์พิเศษของใคร พี่กันหรือเปล่า
น่าจะของวิกเตอร์ครับวันนี้ครับวิกเตอร์ครึ่งชั่วโมงครับวันนี้
เอ้ย
ไม่ต้องเมื่อวานยังไม่เต็มที่
แต่ <laughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคิดว่าความพิเศษคือไม่ได้มีอย่างเดียวแน่นอนครับวันนี้
อุ๊ยแสดงว่าจะต้องมีอะไรคะมาให้แฟนๆที่ไอคอนนี้ที่ริมแม่น้ำขนาดนี้
ก็คือพี่ติ๊กของเรานั่นเองนะครับไม่ใช่ครับพี่ติ๊กพ่อติ๊กเราไม่ได้มาครับวันนี้
งงเลยงง
งงเลยงงงง
อันนี้ก็คืออีก5คนก็คือ
<laughs>
ยังไงซิ
ครับก็เรียกได้ว่ารอติดตามดีกว่าครับผมเพราะว่าวันนี้สนุกแน่นอนอ่ะแบบอยากแล้วเนี่ยอยากโชว์แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ใครอยากเปียกสุดใครอยากเปียก
เฮ้ย
อะไรนะครับ
สุดใครอยากเปียกสุด
ไหนลูกหลานโพไซดอนคนไหน
อองลีอยากเปียกมานานแล้วเปล่า
ผมอยากเปียก
อ๋อเขาอยากเปียก
เขาบอกว่าร้อนเขาอยากเปียก
อ๋อร้อนเขาบอกฉีดผมมาเลยเขาบอกถ้าเล่นน้ำฉีดผมมาเลยอย่างนี้บอก
อยากเปียกครับ อยากเล่นน้ำแล้วเนี่ยไปตรงนู้นอ่ะ
เอาอย่าวิ่งไปเล่นน้ำพุนะลูก
อะไรนะครับ
อย่าวิ่งไปเล่นน้ำพุนะ
ไม่เดี๋ยวผมจะชวนทุกคนว่ายน้ำ
อองลีบอกเดี๋ยวอองลีเล่นเจ้าพระยาดีกว่า
เดี๋ยวเขาเต้นปุ๊บเขาโดดลงไป
ว่ายน้ำข้ามคลองว่ายน้ำข้ามปลา
เออ
วัน
เราเล่นครับเราเล่นครับ
นี้อองลีมีเพลงพิเศษมีโชว์พิเศษอะไรมาโชว์เป็นแฟน
โซโล่ว่าว
โซโล่ครับ
โซโล่ของอองลี
โซโล่ครับโซโล่
เฮ้ย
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 ผมไม่ไปเรื่อยมากเลยไม่มีอะไรได้ใจความเลย
ๆอ่ะ โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเราฝากให้แฟนๆนะคะมางานที่ไอคอนสยามเพราะว่าจริงๆมีอีกหลายวันเลย
ได้เลยครับ
ครับก็อยากจะฝาก USER แล้วก็ทุกๆคนนะครับ กับงานไอคอนสยาม THAICONICSongkranCelebration นะครับอยากจะฝากทุกคนมาเล่นน้ำสนุกสนานกันนะครับ แล้วก็เชื่อว่ามีศิลปินอีกหลาย ๆ ท่านที่จะรอเตรียมโชว์ดีๆ พิเศษพิเศษมาสนุกกับทุกๆคนในวันสงกรานต์แบบนี้นะครับ เทศกาลแบบนี้นะครับไม่ต้องไหว้นะครับ ผมไม่ได้รดน้ำดำหัวนะครับ แต่ว่าก็อยากจะฝากทุกๆคนจริงๆนะครับ ให้มาออกมาเรียกว่าอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยดีๆแบบนี้นะครับ แล้วก็สนุกสนานกันครับ
ฝากด้วยครับ
อะไรจริงแล้ว เราก็จะเจอแฟนๆก็จะเจอ PROXIE กันแบบว่า ทุกสงกรานต์เลยเนาะช่วงนี้แล้วก็แทบจะทุกวันเลยอย่างเงี้ยเรามีการแบบว่าต้องเตรียมแบบว่าโชว์แตกต่างอะไรกันยังไงบ้าง
ซึ่งจริงๆก็ในแต่ละวันแล้วกันครับพวกเรา PROXIE เองก็พยายามจะเตรียมโชว์ที่มีความแบบสนุกสนานแล้วก็เป็นความหลากหลายแล้วกันครับผมแฟนๆจะได้รู้สึกว่าในทุกๆวันที่เจอเราจะได้แบบมีแบบว่าอะไรใหม่ๆมีอะไรแบบสดใสสนุกสนานกันทุกๆวันอะไรเงี้ยครับ
เรามีแบบว่าเฮ้ยกลัวว่าแบบว่าแฟนๆจะจับทางได้ไหมว่าเฮ้ยคืนเนี้ นี้เดี๋ยว PROXIE ต้องออกมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อาจจะไม่
คือคิดว่า อะไรนะอะไรนะ
อาจจะไม่หรอกเพราะว่าเราแบบว่ามีลูกเล่นเยอะ
อ่าจริงๆนู่นนี่ที่ไล่เยอะเดี๋ยวเราแบบบางทีเราหลอกก็ได้เราอาจจะหลอกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ไหมพี่คิม ลูกเล่นเยอะลูกเล่นเยอะ อาจจะโดนหลอกก็ได้
เมื่อวานนี้ได้ข่าวโจโจแบบสามช่วงสามชาติแล้ววันนี้จะมีอะไรแบบแนวไหนเออ
อะไรนะครับ
เมื่อวานนี้คือมีโจ๊มีสามชาติแล้ววันนี้จะเป็นแบบไหน
อ่า วันนี้เหรอครับไม่แน่ใจเลยครับมันจะมีอะไรหรือเปล่าอาจจะเหลือแค่สองชาก็ได้ครับนิดนึงล้อเล่นครับล้อเล่นครับ
จากสามเป็นสองเหรอ
<laughs> ค่อยๆลดลง
สองชา
<laughs> สองชาต้องรอดูครับ
แต่เมื่อวานนี้คือ feed นี่คือสตอรี่นี่คือเต็ม feed เลยนะคะเขาบอกว่ามันร้อนแรงมาก
ก็เมื่อวานนี้จริงๆอ่ะคุณแบบตื่นเต้นมากอยู่นะแบบว่าเป็นครั้งแรกที่ได้โชว์ให้
จริง
USER ดูครับผมแล้วก็ดีใจที่แบบว่าแฟนๆ
อ่า
USER ของพวกเราทุกคนแบบว่าชอบกันครับผมเพราะว่าแบบคุณพยายามหาจังหวะหลายอันเพื่อโชว์ความเซ็กซี่ของเรา
เออมันหยุดไว้ไม่อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่มันไว้ไม่อยู่จริงๆครับ
แล้ววันนี้ต้องเซ็กซี่คูณสองคูณสามหรือเปล่า
<laughs> คือต้องบอกว่าการอยู่สงกรานต์เราจะเติบโตไปเรื่อยๆจะเซ็กซี่ขึ้นไประดับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
แสดงว่าวางแผนไว้แล้วว่าเราจะต้องเซ็กซี่เหมือนทุกปี
วางแผนไปแล้วครับ
อ่ะเดี๋ยวแฟนๆรอดูแล้วนะ
รอดูครับ
อ่ะแล้วของพีเตอร์จะมาแนวไหนในเมื่อโชกุนเขาเซ็กซี่แล้ว
ตกใจ
เฮ้ย
มาจากไหน
อย่าฉีดน้ำใส่น้องนะคะ
เย็นๆดีครับเย็นๆดีฮะ
อะไรครับอะไรรถ
อ่ะพีเตอร์เป็นไงนะ
มันแนวงงๆครับ
ร้อนเลยร้อน
แนงงงง
นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยว
เป็นแนวงงๆแล้วไงต่อนะวิ
แนวงง
อะไรกันต่อครับ
แนวงงก็แล้วก็ ไม่มีเมียครั้งก่อนพูดอะไรนะ
โอ้ย
มีดนตรี
อ๋อหลุดเลยหลุดเลย
ครึ่งชั่วโมง ประมาณนี้ครับ
<laughs> อ่า
อ่าอันนี้เซ็กซี่อันนี้อะไรนะงง
แนวงง
งงๆครับ
มาด้วยกันอ่ะ
ของผมไม่มีอะไรครับมีแค่คนในใจเท่านั้นครับ
เอ้ย
เอ้
วันนี้ต้องดูแล้วนะวันนี้ต้องดูแล้วนะ
ย
รอติดตามนะครับรอติดตามครับ
อ่ะพี่คิมล่ะคะ
ครับผมเอาขอคำถามอีกรอบได้ไหมฮะ
ก็วันนี้เนาะของโชกุนเนี่ยเขาเซ็กซี่ของพีเตอร์เขางงๆใช่ป่ะของกันให้รอดูว่าของคิมมันจะเป็นแนวไหน
ของผมเดี๋ยวมาเล่านิทานให้ฟังครับ
อ่า
เป็นกล่อมครับเป็นกล่อมทุกคนให้เคลิบเคลิ้มไปก่อน
อันนี้แฟนๆเริ่มจับ spoil ได้แล้วนะเดี๋ยวแฟนๆเดาถูกนะ
จริงเหรอครับ ผมว่าไม่นะฮะ ก็ไม่แน่ <laughs> ครับเอาเลยวันนี้มาไง
มาแนวไหนครับ
ใช่
พาโดดน้ำ
อ่าเดี๋ยวพาโดดเลย
ใช่พาโดด
อันนี้แนวร้อนที่สุดแล้วนะตอนนี้
<laughs> ครับ
อ่ะพี่กรณ์
วันนี้ก็มาแบบน้อยๆครับ
น้อยใครก่อน
น้อยๆเหรอ
หน่อยนิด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 หน่อย
นี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย เอาตามจังหวะเพลงเลยนะ
ได้ยินพอดี
<laughs>
เอาวันนี้อาจจะมีเซิร์ฟนิดหน่อยแน่นอน อ่ะอย่างนี้ละกันขอให้แบบว่าแต่ละคนละกันเนาะอวยพรสงกรานต์ตามสไตล์ของตัวเองให้แฟนๆนิดนึง
น่า
ได้ครับ
เริ่มจากทาง
อากรก่อนอวยพรแฟนๆสไตล์สงกรานต์ครับตัวเองครับ
อะไรนะ ขออวยพรสงกรานต์นะ
ตามสไตล์ตัวเองนะลูก
ตามสไตล์เพลง
ตามสไตล์ตัวเอง
ตามสไตล์ตัวเองนึกว่าจะให้
สไตล์เพลง
spoil โซโล่อะไรเงี้ย
เออ
กันแล้วแต่
ครับก็อยากจะอวยพรให้ทุกๆคนมีความสุขในวันปีใหม่ไทยนี้นะครับ ก็ใคร คิดถึงครอบครัวนะครับ ก็กลับไปหาญาติผู้ใหญ่กลับไปหาทุกๆคนแบบรดน้ำดำหัวกันได้ แล้วก็เชื่อว่าอยากให้ เทศกาลนี้เป็นแบบให้ทุกคนมีความสุขกันกับครอบครัว แล้วก็ออกไปไหนมาไหนก็ระวังตัวขอให้ปลอดภัยครับผม
เอาเลยครับ
ครับผมก็สงกรานต์ปีนี้นะครับผมขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผมแล้วก็เดินทางไปไหนก็ขอให้พูดไปยังอ่ะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ
ไปแล้วไม่เป็นไร
พูดได้เรื่อยๆ
ไปแล้วเหรอครับ
ไม่เป็นไร
พูดได้หมดพูดได้หมดพูดอวยพร
ไปได้ไปได้ชิ
แล้วก็ขอ
ได้หมดเลย
วชิว
ให้มีความสุขนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับแล้วก็ขอให้เริ่มต้นปี 2024 ที่ดีนะครับสำหรับปีใหม่ไทยครับ
ครับผมอวยพรสงกรานต์แล้วก็ปีใหม่ไทยนะครับผมขอให้ทุกคนแน่นอนมีความสุขมากๆครับผมที่สำคัญช่วงนี้อากาศร้อนมากๆนิดนึงนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยแบบดื่มน้ำเยอะๆนะครับผมดูแลตัวเองดีๆนะครับยาดมยาดมอะไรดมก็ เอาให้เต็มที่เลยครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามีความสุขกันในโชว์นะครับ
ครับผมก็สวัสดีปีใหม่ไทย 2024 ด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่ไทยนะครับ แล้วก็ออกไปเล่นน้ำที่ไหนก็ขอให้ระมัดระวังตัวเองด้วยแล้วกันนะครับ ช่วงนี้อากาศก็ร้อนนะครับ ก็อย่าลืมดื่มน้ำเยอะแล้วกันนะครับ แล้วก็ใครไม่รู้จะไปไหนนะครับ ก็สามารถมาสนุกสนานได้ที่ไอคอนสยามก็ได้นะครับ หรือว่า ไม่รู้จะทำอะไรหรือไม่รู้จะดูอะไรก็ฝากเพลงโปรเจกต์ PROXIE PROXIE กับน้องเนเน่ด้วยนะครับผมใจว่าใช่ 100% You นะครับ ก็เป็นเพลงแบบน่ารักน่ารักต้อนรับซัมเมอร์ครับผมฝากด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ครับก็ Happy สงกรานต์ Day ครับผมสวัสดีปีใหม่ไทยครับ ก็สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะไปไหนก็มาตามอีเวนต์กับพวกเรา PROXIE ได้ครับ แล้วก็เรามา have fun กันนะครับผม
ครับผมก็ สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับผมก็ขอให้ปีใหม่ไทยปีนี้ของทุกๆคนนะครับมีความสุขมากๆครับผมก็เดินทางไปไหนก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยน้ำลายกระเด็นด้วยเมื่อกี้ขอโทษครับขับขี่ปลอดภัยสงกรานต์ไงคอนเซ็ปต์
สงกรานต์อ่ะใช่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 
ครับผมก็ใครไม่รู้จะไปไหนก็มาหาพวกเรา PROXIE นะครับเพราะพวกเรา PROXIE ก็พร้อมที่จะเจอทุกคนอยู่ทุกวันแล้วก็ขอให้มีแต่รอยยิ้มและหัวเราะกับสนุกสนานกับพวกเรากันนะครับผมฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ